โอเคนะ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะ ขอต้อนรับสู่กับรายการ JGamer Minecraft นะฮะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ดู Minecraft กันนะ ว่า Minecraft สักครู่นะ ขอตัดคลิปสักครู่ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ เอ่อ ตั้งค่าเมาส์ให้มีแสงเหมือนผมนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ กลับมากันต่อนะฮะ โอเค อย่างแรกเรา วิธีเราต้องทำเอ่อเมาส์มีแสงนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำกันเลยนะฮะ ที่จริงของผมก็ยังไม่เห็นมีแสงใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวอ่าเดี๋ยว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 สักครู่นะ อ๋อ นะครับ เราเล่นฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่สักครู่ อ๋อ โอเคนะฮะ ไปรู้แล้วนะฮะ ที่จริงอ่ะ เมาส์ปกติก็ทำได้นะฮะ แต่ว่าผมแค่อยากให้คุณมามาหาดูเมาส์เฉยๆนะ ว่าคุณต้องการเมาส์แบบไหนยังไงบ้าง นี่ฮะ เว็บนี้เลยนะ เดี๋ยวส่งให้ตามอธิบายคำด้านล่างใต้ description นะ เดี๋ยวผมดูเพื่อนผมก่อนนะฮะ ที่ถ่ายคลิปเป็น เอ็ม ซี นะฮะ คลิป เอ็ม ซี นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย นะครับ โอเค เราก็มาหาเรื่องเมาส์ได้นะฮะ อันนี้เท่าไหร่ละ นะครับ อย่างเช่น ผมจะเอาเมาส์อันนู้นนี้เนี่ยเรามาคลิกที่นี่มาเมาส์แบบนี้ฮะ เนี่ยก็เลือกตามแต่ชอบที่เราอยากจะเอาเมาส์นะฮะ โอเค ผมเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวผม ตัดคลิปไปสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะว่าผม ทำไว้ยังนะฮะ โอเค ขอตัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคนะ กลับมากันต่อนะฮะ โอ้ที่จริงผมลืมนะ ว่าผมยังไม่ได้มีนะ โอเค คนที่หาเมาส์เรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าไปที่เป็นรูปแบบนี้นะ อย่างเช่นผมจะเอาเมาส์แบบนี้ก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะกดดาวน์โหลดตรงไหนอะ กดดาวน์โหลดตรงไหนอะพี่ครับ พี่ครับ กดตรงไหนอะ ผมไม่รู้ อ่า มากดที่ตรงนี้นะฮะ คือจริงผมก็เป็นพี่นะ ผมก็เป็นพี่นะ ผมก็ โอ้ย ผม อ่า เดี๋ยวผมบอก เออแค่ปอกันแล้วกันนะพวก อะไรเงี้ย ผมอยู่ เออ เออประถมนะ ผมแค่อยู่ประถมศึกษานะ นะครับ ผมอยู่แค่ป หก เอง แต่ว่าผมแค่มาสอนให้น้องๆ คนที่อยู่ ที่เริ่มเก่งป สาม ป สี่ ป ห้า อะไรเท่านี้นะ ใครที่ยังไม่รู้วิธีโหลดเมาส์นะ มากดมา ทำตามผมแล้วก็คลิกหาที่เป็นรูปแบบนี้นะ อย่างเช่น เนี่ยผมจะเอารูปนี่ เราก็กดดาวน์โหลดไอ้ตรงนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลย ผมจะเอาเมาส์อันนี้นะเลยผมก็กดมาดาวน์โหลดแบบนี้นะฮะ แล้วก็มาที่เมาส์นะฮะโอเคอย่างวิธีทำนะอย่างแรกต้องคลิกขวานะแล้วก็มาคลิกที่ข้างล่างสุดก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ นะเรามาดูที่ตรงนี้นะเห็นไหมครับคลิกที่ตรงนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้แล้วก็ ลากของอันนี้นะฮะ เอาไปใส่ใน ตรงตรงนี้เลย อ่าเสร็จแล้วนะฮะก็กด Open ไป กด Apply นี่ฮะก็จะเป็นมาอย่างนี้แล้วนะฮะกดโอเค แล้วก็ปิดไปให้หมดอะไรก็ได้นะฮะโอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มาทำอะไรอย่างๆนะโอเคนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบายเจ้ บ๊ายบาย